ทำไมผู้ชายถึงมีหัวนมทั้งที่ไม่ได้ให้นม มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผมปองแปงอาจวรงค์ จันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายถึงคำตอบอย่างรวดเร็วเลยครับว่า ทำไมร่างกายของผู้ชายเนี่ยยังมีหัวนมอยู่ทั้งๆที่ร่างกายของผู้ชายเองไม่ได้สามารถผลิตน้ำนมให้นมลูกได้ แล้วหัวนมเนี่ยมีเอาไว้ทำไมมันสร้างขึ้นมาเอ่อเพื่ออะไรกันแน่หรืออะไรแบบนี้นะครับ คำตอบในเรื่องนี้เนี่ยต้องอธิบายเลยนะครับว่ามันมีความลึกซึ้งในเชิงวิวัฒนาการอย่างมาก เราจะเริ่มไปตั้งแต่ตอนที่มนุษย์เราเนี่ยนะฮะเป็นตัวอ่อนเล็กๆเลยนะครับตัวอ่อนเนี่ยตอนที่ยังเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับก็มีสภาพเหมือนกันหมดแล้วก็มีลักษณะส่วนใหญ่นะเค้าโครงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศหญิงนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตัวอ่อนเอ่อของมนุษย์เนี่ยเป็นเพศหญิงถ้ามีการถ้ามีโครโมโซม Y เข้ามาเนี่ยมันถึงจะมีการสร้างฮอร์โมนเพศชายแล้วก็มีการพัฒนา อวัยวะต่างๆพัฒนาการขึ้นกลายเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีฮอร์โมนเพศชายตัวอ่อนนั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนาการขึ้นมากลายเป็นผู้หญิงนะทีนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการมีหัวนมในเพศชายเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแต่มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดโทษร้ายแรงอะไรมากมายนะครับก็กระบวนการวิวัฒนาการเนี่ยก็เลยไม่ได้ตัดมันทิ้งออกไปอย่างสมบูรณ์นะ ขอให้ทุกท่านลองจินตนาการนะครับว่าถ้าใครสมัยนี้น่าจะเรียนกันนะครับก็คือเขียนโค้ดเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นหลายๆท่านเนี่ยเรียนกันมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆด้วย ลองนึกว่าเราต้องเขียนโค้ดด้วยรหัส ดี เอ็น เอ นะครับ เอ ที ซี จี อะไรต่างๆนะครับสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย แล้วเราต้องมาควานหารหัสที่ใช้ในการสร้างหัวนมแล้วตัดมันทิ้งตอนที่จะเป็นผู้ชายหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือว่าใส่อะไรยับยั้งเข้าไปเพื่อไม่ให้ หัวนมเนี่ยมีอยู่ในผู้ชายอีกต่อไปอะไรแบบนี้นะคือการเขียนโค้ดเข้าไปให้เกิดตรงนี้หรือตัดโค้ดตัวนี้ทิ้งออกไปเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากวุ่นวายนะครับเมื่อเทียบกับการที่เออปล่อยปล่อยทิ้งไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายแบบนี้นึกออกไหมครับในขณะที่ถ้าเราไปดูในถ้ำมืดเนี่ยนะครับจะพบว่าสัตว์ในถ้ำหลายชนิดตัวอย่างเช่นปลานะฮะมันตาบอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อการมีอยู่ของดวงตาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของมันเลย และอีกอย่างนะครับการสร้างดวงตาขึ้นมาในสภาพที่ไม่มีแสงเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายในการสร้างสูงมากแล้วก็ค่า maintenance ก็คือค่าในการทนุบำรุงรักษาดวงตาให้มันยังดำรงอยู่ได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่มีต้องใช้พลังงานสารอาหารอะไรต่างๆสิ้นเปลืองมากทีเดียว สัตว์ในถ้ำที่อยู่แบบมืดๆนะฮะโดยเฉพาะปลาอย่างเนี้ยก็เลยตาบอดแต่กระนั้นก็ตามนะครับต้องบอกว่า สัตว์ตาบอดเหล่านี้เนี่ยยังมีโครงสร้างบางส่วนของดวงตาหลงเหลืออยู่นะครับให้เราสังเกตเห็นได้คือบางทีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเอ่อเป็นเป็นตัวมันไม่มีตาก็จริงแต่ว่ามันยังเป็นตานูนๆขึ้นมาอย่างเนี้ยนะฮะสังเกตได้จากบริเวณที่มันนูนขึ้นมาเล็กน้อยในตำแหน่งที่ควรจะเป็นดวงตาอย่างเนี้ยนะครับและถ้าย้อนกลับมามองที่มนุษย์เราอีกครั้งนะครับจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ร่องรอยของวิวัฒนาการไม่ได้มีแค่หัวนมในเพศชายนะครับแต่ยังมี อย่างอื่นอีกมากมายให้เราศึกษานะครับยกตัวอย่างเช่นกระดูกก้นกบซึ่งเป็นส่วนปลายของกระดูกสันหลังเนี่ยไอเนี่ยก็เป็นร่องรอยของอวัยวะที่เคยเป็นหางของบรรพบุรุษของเรามาก่อนหรือฟันกรามซี่สุดท้ายที่บรรพบุรุษของมนุษย์เราเนี่ยใช้ในการบดเคี้ยวอะไรเหนียวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม้ใบไม้อะไรพวกนี้เนี่ยนะออพอมนุษย์เราเอ่อเปลี่ยนวิถีชีวิตพฤติกรรมการกินอะไรขึ้นมาเนี่ยกรามของมนุษย์เราเนี่ยก็มีขนาดเล็กลงทำให้ฟันกรามซี่สุดท้ายเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นฟันคุดที่เราต้องไปคอยถอนออกอย่างนี้หรือลำไส้ยาวๆที่เราพบเห็นในพวกสัตว์กินพืชที่มันใช้ในการย่อยพืชเนี่ยนะครับบรรพบุรุษของมนุษย์เองเนี่ยก็น่าจะมีลำไส้ส่วนนี้ยาวๆเหมือนกันแต่เมื่ออย่างที่บอกนะฮะเมื่อเราปรับพฤติกรรมการกินอะไรต่างๆนานาจนในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับลำไส้ย่อยพืชส่วนนี้ก็ค่อยๆหดสั้นลงเรื่อยๆจนปัจจุบันเราสังเกตเห็นมันเป็นเพียงไส้ติ่งนั่นเองอีกตัวอย่างที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือเนื้อเยื่อเล็กๆบริเวณหัวตาเนี่ยนะฮะที่มีชื่อว่า plica semilunaris เนี่ยก็ต้องบอกว่าในมนุษย์เราเองก็ไม่ได้เป็นเนื้อเยื่อที่มีประโยชน์อะไรแต่นักวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานกันครับว่าในบรรพบุรุษของเราหรืออะไรก็ตามนะครับคือทุกวันนี้เนี่ย สัตว์หลายๆชนิดมันมีเปลือกตาที่เอาไว้เปิดปิดตาด้านข้างด้วยนะฮะเอาไว้ป้องกันอันตรายต่างๆพวกนี้นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากเปลือกตาด้านข้างแบบนี้ก็ได้หรือกล้ามเนื้อควบคุมใบหูของมนุษย์เนี่ยนะครับที่มันมีการอ่อนแอลงทำให้เราไม่ได้ขยับกระดิกหูได้แบบโอ้โหคล่องแคล่วอย่างพวกลิงซึ่งเป็นญาติสนิทของเรานะฮะอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นร่องรอยของวิวัฒนาการเช่นกัน และต้องบอกนะครับว่าร่องรอยของวิวัฒนาการเหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าวิวัฒนาการเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจริงนะไม่ใช่ทฤษฎีที่เลื่อนลอยหรือว่าไม่มีหลักฐานใดๆและก็ต้องบอกว่ากระบวนการวิวัฒนาการเนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการที่มีการเขียนแบบออกแบบเอาไว้ล่วงหน้าหรือเสร็จสรรพแต่มีการพัฒนาวิวัฒน์ค่อยๆปรับเปลี่ยนขึ้นทีละเล็กละน้อยเมื่อผ่านกาลเวลายาวนานพอนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้มีร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบไม่ได้ถูกสร้างมาอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะท่านใดที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับวิวัฒนาการนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ก็จะมีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิวัฒนาการเอาไว้แล้วนะครับแหมอันนี้ก็เป็นคลิปยาวๆเลยย้อนกลับไปดูนะครับมีอยู่นะครับมีอยู่ผมจำได้ และในตอนท้ายนี้เองนะครับท่านใดก็ตามนะฮะที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่องนี้หรือสนใจที่มาที่ไปของคณิตศาสตร์ซึ่งผมได้เล่าไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับในหนังสือเล่มนี้ครับภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์นะครับก็ท่านใดสนใจนะฮะในเล่มนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นทำไมมุมในวงกลมต้องมีสามร้อยหกสิบองศาทำไมเราต้องเรียนวิชาแคลคูลัสตรีโกณมิติมีประโยชน์อย่างไรอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะหนังสือเล่มนี้ผมเขียนเอาไว้อย่างละเอียดครบถ้วนใช้อ่านสนุกสนานหรือประกอบการเรียนการสอนได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้ทาง ไลน์ Shopping ใต้ description ตรงนี้นะครับหรือจะสั่งทาง เอ่อ Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff อ่ากดเข้าไปนะครับก็ทุกช่องทางมีส่วนลดให้นะฮะสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับ